สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาท่านผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับนี่ครับเป็นวันพ่อแห่งชาติเฮานี่ครับเนาะนี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับ ตลาดห้วยฝ้ายครับอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเปิดทำการทุกวันเสาร์ครับนี่ครับ อากาศเย็นแล้วครับนี่ครับหนาวหนาวเย็นนี่ครับ จุดไฟผิงครับผู้เฒ่าเฮานี่ครับนั่งไฟผิงนี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับมื้อนี้แต่เช้าเลยนี่ครับ หนาวมาแล้วเริ่มหนาวแล้วนี่ครับ เอานี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวอัปเดตราคาควายพร้อมๆกันเลยนะครับเด้อ ไปครับ นี่ครับเบิ่งโคมแม่ลูกครับโคมแรกเข้านี่ครับแม่ลูก ลูกโตโตแม่บ่ครับนี่ นี่ครับลูกโตแม่เขาก็เกิด เกิดได้ยักมื้อแล้วครับนี่ ได้ห้ามื้อ เกิดได้ห้ามื้อนะครับแม่ลูกโคมนี่นะครับแม่สูงประมาณเมตรสามสิบนะครับลำตัวแม่เพิ่นนะครับได้ความยาว นะครับหน้าตา แม่ลูกลูกตัวเมีย <laughs> นี่ครับ นี่ครับถ่ายเพิ่นถ่ายแม่เต้านมดีนมซี นี่ครับ ลูกประมาณสามตัวนะครับเนาะนี่ครับ อันนี้ลูกตัวแม่พ่อเกิดได้ห้ามื้อตัวที่สามยืนอยู่นี่นี่ครับ หน้าตาลำตัวเปิดราคาไปสี่หมื่น สี่หมื่นพอดีนี่ครับตัวนี้ อ๋อเดี๋ยวยามมาเบิ่งด้านหน้าจังหน่อยนะครับหน้าตาเพิ่น สี่หมื่นบาทต่อรองได้นิดนิดหน่อย นี่ครับหน้าตาเพิ่น
ต่อได้ว่าหนึ่ง
เขางาม <laughs> เขาเท่ดีนี่ครับหน้าตาเพิ่น ในลูกสามตัวนะครับเนาะนี่ครับหน้าตาขาแข็งเล็บนี่ครับเอา ครับหน้าตาพ่อใส่อยู่นี่ครับหน้าตาอันนี้อีกอีกด้านหนึ่ง
แม่นี่หาบ่พออีก
นี่ครับหาพ่ออีกแล้วแบบนี้นี่ครับลูกชายเอ้ยลูกสาว ลูกสาวได้หามือนี่ครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่ง
แปดหนึ่งเจ็ดสอง
แปดหนึ่งเจ็ดสอง นี่ครับสี่หมื่นบาทต่อรองได้ ครับขอบคุณครับนี่ครับเอาไผมากระโทรมานะครับเด้อครับขอบคุณครับ นี่ครับเบิ้งบักผูหน่อยตัวหนึ่งขั้วยังไม่ถึงปีครับนี่หรือปีกว่า แจ็คเดือนครับนี่ ประมาณสิบเดือนกว่าแต่ว่าได้ลักษณะความสูง สูงยาวเขาดีแต่หน่อยนะครับสูงประมาณเมตร สามสิบห้านะครับแต่หน่อยเลยยังไม่ถึงปีนะครับเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับบักผูหน่อย ห้าสิบพอดีนี่ครับ มันแม่นออกกระทบมูลหลายจักหน่อยบ่ครับนี่วิ่งไหน หรือใดลักษณะมัน พาจับ
แม่น
นี่ครับหน้าตาเพิ่น ผูหน่อยเฮา ห้าสิบพอดีนะครับตัวนี้นะครับเป็นราคาเพิ่นห้องไว้ นี่ครับหน้าตา สีใหญ่ไปหนาอีกอยู่ได้นี่ขั้วยังบ่ถึงปี
ท่าดีหลาย
นี่ครับ
ท่าแข้งขา
อืมแข้งขาดีนี่ครับ ลำตัวเพิ่นนี่ครับเอาถอยไกลๆจังหน่อยมันอยู่ ใหญ่ดีนี่ครับ
ยืนงาม
ลักษณะเพิ่นเล็บงามนี่ครับถ่ายถ่ายดีนะครับตัวผู้นี่ครับ
ยืนงามเลย
ถ่ายเพิ่นยืนดี ไข่ดีครับนี่ครับ กล้วยสิบเดือนครับนี่
สิบเดือนกว่าครับเขาสิบเดือน
มันขึ้นใหญ่ครับเด้นี่ครับ สิบเดือนกว่าๆเพิ่นว่า นี่ครับแต่ว่าใหญ่ดีนี่ครับ ตอนนั้นเพิ่นเอาไปจูงเล่นอยู่ครับ
เพิ่นให้อยู่มันขายบ่ได้
อืมยังบ่ได้ฝากเบอร์โทรอีกนะครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
สามหกศูนย์หนึ่ง
สามหกศูนย์หนึ่งนี่ครับ
หอยเวนนิตการ
แม่สาวเพิ่นเอาไปใส่แล้วบ่ครับนี่
เล่น
ยังอยู่อยู่แม่นบ่แม่สาวเท่าไหร่ครับแม่สาว
แม่สาวเปิดอยู่หกสิบ
หกสิบพอดีนะครับแม่สาวตัวนี้ก็งามอยู่นี่ครับ ครับหน้าตา แม่สาวจักปีครับนี่
โอ้ยสองปีกว่า
สองปีกว่าๆนะครับเปิดราคาไปหกสิบ เป็นราคาห้องไว้นะครับกล้วยเผือกก็มานำมือนี้นะครับ อันนี้แม่สาวสองปีกว่าเปิดราคาไปหกสิบนะครับรับตัวดีสูงประมาณเมตรสามสิบห้ากันนะครับตอนนี้สองปีกว่าๆงามครับตัวนี้ก็ได้นะครับถือว่าเหมาะเลย ขาแข็งดีเล็บงามนะครับหน้าตาเพิ่น เอานะครับหน้าตา
บอลส่งโค้ด
นี่ครับ
อ้วนเนี่ย
อืมตองก็ขาแข็ง
ร้อนสะอาดอยู่
นี่ครับ อันนี้ลำโตเพิ่นครับลำโตแม่สาวตัวนี้ของนายหอยเวนิสเพิ่นนี่ครับ เหมาะเลยนี่ครับ เอาควายเผือกเข้ามาไกลๆกันนะตัวหนึ่ง นี่ครับบักเผือกอันนี้ถ่ายเพิ่น โคกค้างช่วงถ่าย แม่สาวนี่ครับเอาเผื่อมีผู้มักนำ หกสิบเพิ่นห้องไหวครับเด้อต่อรองเอานี่ครับ ครับขอบคุณครับนี่ครับ นี่ครับเบิ้งบักผู้น้อยนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับตาแต้มแก้มจำอ่องข้อนะครับสูงประมาณเมตรสามสิบห้าครับเด้อตัวนี้นี่ครับ ผู้น้อยแต่ว่าใหญ่ดี <laughs> นี่ครับควายจักปีครับนี่ สองปีกว่าๆนะครับลำโตหน้าตาขาแข็งดีเล็บงามนี่ครับอันนี้ท้ายเพิ่น นะครับกกหางช่วงท้ายบักผู้น้อยสองปีกว่านะครับ สองปีกว่าๆนะครับหน้าตาเพิ่น ตาแต้มเตียตาแต้มแก้มจำนี่ครับ นี่ครับหน้าตาเพิ่นอืม นี่ครับนิ่งๆไว้บักละนี่ครับ นิ่งไว้นิ่งไว้เดี๋ยวสิส่งเขาประกวดเด้ <laughs> นี่ครับ หน้าตาขาแข็ง <laughs> นี่ครับ หน้าตาลำโตเพิ่น ดื้อจักหน่อย มันบ่เคยมาสนามว่ะนี่ครับขาแข็ง การยืนนี่ครับเอา นี่ครับเอาเผื่อมีผู้มักนำสี่สิบเจ็ดเป็นราคาห้องไว้ต่อรองได้นะครับ จำเบอร์โทรได้ป่ะครับฝากเบอร์โทรเองนะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หกสามห้า
หกสามห้า เจ็ดหนึ่งศูนย์สาม เอานี่ครับตาการเฮา ครับขอบคุณครับนะครับ นี่ครับเบิ้งแก้งผู้น้อยงามๆอีกครับนี่ครับใกล้ๆกันของพ่อเพิ่นนี่ครับ
สองแปดห้าครับ
สองแปดห้าเนาะพ่อเนาะนี่ครับ
สองเก้าห้าตัวไป
สองแปดห้าตัวนี้ครับตัวแรกเข้าสองแปดห้าสูงประมาณเมตรยี่สิบห้านี่ครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับตัวนี้สองหมื่นเก้าเนาะพ่อ
ครับสองเก้าห้า
นี่ครับ สองเก้าห้าตัวนี้นี่ครับ ราคากับสูสีกันนะครับเป็นราคาของไหวบักบักเทิกทั้งสองเลย นะครับบักเทิก เพื่อมีท่านไหนมักเนาะเนาะนะครับสองหมื่นแปดพันห้าร้อยสองหมื่นเก้าพันนะครับถ่ายเพื่อนถ่ายบักเทิกตัวนี้สองหมื่นเก้าห้าร้อยตัวนี้สองหมื่นแปดห้าร้อยนะครับ สองตัวเนี่ยเบื้องหน้าตาเพิ่นจักหน่อย นะครับหน้าตา ครับหน้าตาเพิ่นอืมหน้าตาขาแข็งดีเล็บงาม นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับหน้าตารอ แกงบักบักผูรอรอสองตัวนะครับ สองหมื่นปลายปลายนะครับเป็นราคาห้องไหวต่อรองได้ นี่ครับเอาครับขอบคุณหลายๆพ่อนะครับขอบคุณครับนี่ครับ เอาเดี๋ยวเบิ่งไกลๆกันเลยนี่ก็บักผูกันว่านี่ นี่ครับผูน้อยกันเท่าไรพ่อบักผูน้อยตัวนี้
สองเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับผูน้อยตัวนี้นะครับสูงใกล้เคียงกันวันเมตรยี่สิบบวกยี่สิบห้าครับสองหมื่นเจ็ดพันบาทครับหน้าตาตัวนี้ อีกตัวต่อมาละพ่อผูน้อย
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพัน นี่ครับตัวนี้ กล้วยยังหน่อยๆอยู่เนาะพ่อนี่ครับ ครับหน้าตาเพิ่น สามหมื่นห้าพัน นี่ครับตัวนี้พอว่าสามหมื่นห้าพันห้องไว้นี่ครับลำตัวหน้าตาเพิ่น อันนี้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรครับเด้ออัปเดตราคาฝากพี่ฝากน้องซื่อๆนะครับตัวนี้สูงกับใกล้เคียงกันประมาณเมตรยี่สิบห้าบวกนี่ครับแต่ตัวแกงผูน้อยเฮา ยกแกงเลยนี่ครับ เอานี่ครับประมาณนี้ครับเด้อครับขอบคุณครับนี่ครับ
มันนี่สองสามนั่น
เอา
ไปโน่เลยไปกันก็กะ
นี่ครับเบิ้งโคมแม่ลูกเปิดราคาไปเท่าไหร่นะพ่อ
หมื่นสามพันเนี่ย
ห้าหมื่นสามพันมองขายนะครับมองเอาเงิน นี่ครับแม่ม่านจักเดือนนะพ่อ
สามสี่เดือนน่ะ
ม่านสามสี่เดือนครับหน้าตาแม่เพิ่นลูกตัวที่ไหนสองพ่อ
ที่ที่ที่สอง
ที่สองนี่ครับหน้าตารับตัวแม่เพิ่นม่านสามเดือน นี่ครับอันนี้ลูกเพิ่นตัวแม่ตัวผู้พ่อ
ตัวแม่
ตัวแม่ลูกตัวแม่ประมาณ ถึงปีแล้วพ่อ
เอาไป
นี่ครับแม่ลูกโคมนี่ห้าสิบสามนะพ่อเนาะนี่ครับหน้าตาขาแข็ง
แม่มันบอก
<laughs> เฉพาะแม่เพิ่นบ่ได้ขายเนาะครับเนาะ นี่ครับเอา อัปเดตราคาฝากพี่ฝากน้องครับเด้อแม่ลูกโคมนี่ห้าสิบสามนี่ครับพอดีเอ่อ พี่น้องพ่อแม่เพิ่นมาซื้อกล้วยพอดีเพิ่นย่างไปเบิ่งน้ำกันทางพุ่นนะครับโคมนี่ห้าสิบสามนี่ครับ ลำตัวหน้าตาเพิ่นลูกที่สองเนี่ยในท้องเพิ่นว่านี่ครับ เอาอัปเดตราคาฝากพี่ฝากน้องนี่ครับ กำลังเบิ่งกันอยู่นี่ครับต่อรองกันนี่ครับ นี่อีกโคมหนึ่งของเพิ่น มีสองโคม นี่ครับ อัปเดตราคา ตัวนี้ลูกสอง นี่ครับ เอาประมาณนี้ครับเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งโคมใหม่ก่อนนะครับ นี่ครับเบิ้งแกงผูหน่อยของพ่อเพิ่นตัวนี้สามสิบสามพ่อนี่ครับตัวนี้สามหมื่นสามพันบาทนะครับ ผูหน่อยมะเมาะงามๆนะครับหน้าตาลำโตขาแข็งนะครับหน้าตาเพิ่น นี่ครับอืมนิ่งๆไว้บักละนะครับ แข้งผูหน่อยฮะออกข้อขาแข็งเล็บเบิ้งเล็บดีครับเล็บแต่ตัว นะครับเล็บแต่ตัวเล็บดีนะครับตัวนี้สามสิบสามตัวต่อไปแล้วพ่อ
โคตรแม่ตัวนี้
ควายแม่
สี่หมื่นสิบห้าร้อย
สี่หมื่นสิบห้าร้อยตัวกลางนี่
ตัวกลาง
นะครับสี่หมื่นสิบห้าร้อยตัวริมสุดแล้วพ่อ
ตัวนี้พวกนี้สองหมื่นสองพัน
สองหมื่นสองพันสี่หมื่นสิบห้าร้อยแม่สองบ่พ่อ
เถิกเถิกสองสองนี่เถิกเถิก
เถิกอ๋อเถิกเถิกตัวหน่อยนี่เถิก
ตัวหน่อย
นะครับตัวหน่อยนี่เถิกนะครับตัวหน่อยสูงมันเมตรหนึ่งนะครับตัวต่อไปกับปั้นเมตรยี่สิบห้าบวกแต่ละตัวนะครับ อันนี้เบื้องช่วงถ่ายเพื่อนนะครับถ่ายตัวหน่อยนะครับ สองหมื่นน้อยๆนะครับตัวนี้สี่หมื่นตัวนี้สามสิบสามนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยตัวกลางนะครับตัวแม่สาวหน่อยนะครับตัวนี้นะครับอันนี้สั้นหลังเพื่อนช่วงถ่ายเพื่อน นะครับ ขาแข็งดีทุกตัวนะครับ แม่สาวน้อยสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะพ่อเนาะ นี่ครับสิบห้าร้อยนะครับ เอานี่ครับประมาณนี้ครับเด้อพ่อเพิ่นมีเบอร์โทรอัปเดตราคาฝากพี่ฝากน้องนะครับเอาครับขอบคุณครับพ่อนะครับขอบคุณครับ
ของพ่อใหญ่แตะ
นี่ครับ
แม่ทั้งสองอ่ะคู่นั่น
ตัวนี้แม่น้อยทั้งสองนะครับ
เออสามหมื่นคู่นี่สองตัวสามหมื่น
คู่นี่สามหมื่น
เออ
ไหวได้สองตัว
สองตัว
ต่อรองได้อีก
ธรรมดา
นี่ครับต่อรองได้นะครับแม่สาวน้อยนี่ครับหน้าตา
ตัวรอดจักหน่อยมันอยู่ใกล้เออ
ขาแข็ง
ลูกอะไรปล่อยสบาย
แม่สาวน้อยสองตัวนี่ครับตัวละประมาณเมตรหนึ่งบ่เกินเมตรหนึ่งนะครับหน้าตาลำตัว
เม็ดหนึ่งนี่นะ
สองตัวนี่สามหมื่น งวดจักเดือนแล้วครับนี่
ไว้ว่าท่านพวกปีหรอกพ่อเดินแยกเมียมขายเมียมไหนเขาเขาขายเมียมเอาหมูมาให้คนไปอยาก
เอ้ยคุ้ย <laughs> คุ้ยคุ้ยมาผิด นี่ครับ ควายหน่อยนะครับคู่นี่
กูน่ะ
สามหมื่นบาทห้องไว้นะครับ
สามหมื่นบอก
หน้าตาขาแข็งนะครับอืมหน้าตาดีขาแข็งดีเนาะครับเนาะ ครับ
มาแม่มาเอา
นี่ครับเอาตัวนี้ละพ่อตัวต่อมานี่บัก
ตัวนี้ตัวทึก
ตัวเถิกนะครับเอาบักเถิกใหญ่ขึ้นมาอีก
สามสามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสองครับตัวนี้
เออไปเบิ่งสูตรเบิ่งยังกันได้แต่สองเบิร์ทั้งสามนี่
นะครับ ครับตัวเถิกว่าสามแก่งตัวนี้แก่งตัวนี้แก่งบักเถิก
สอง สองหมื่น
สองหมื่น
เออ
ตัวนี้สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองตัวนี้
ครับขาแข็งดีทุกตัวนะครับหน้าตาลำตัว
เออ เออ
อันนี้ตัวสุดท้ายนี่เท่าไหร่พ่อ
ตัวสุดท้ายสองหมื่นคือกัน
สองหมื่นเท่ากันนะครับ
ตัวผู้เออ
ผูหน่อยเอ้า
เขาพยาเตะ
เบิ่งอีกด้านหนึ่งของพ่อแตะนะครับลำตัวตัวนี้สองหมื่น
เออ
สองหมื่น
สองหมื่น
นะครับขาแข็ง
ตัวนี้สามหมื่นสอง
ตัวนี้สามหมื่นสองนะครับ
ผู้
ถ่ายเพิ่นนะครับ
ผู้พยาเตะเด้อตัวนั้นตัวนั้นแม่ทั้งสองน่ะ
นี่ครับตัวนี้สามตัวเป็นบักเถิกตัวนั้นแม่หน่อยอันสองตัว
สองโตสามหมื่น
นี่ครับ ครับ
เออพญาเตะคือเก่าหนนะ
นี่ครับ โทรมักตัวใดก็โทรมา
บางตัวได้โทรมาหาเบอร์อยู่หันบอกแล้วเด้อล่ะ
ครับ ครับครับเอานี่ครับเพื่อมีท่านใดมักเนาะพ่อเนาะ
ไปไปสุไปเจ้ากับข้าเจ้าก็มาเอาแล้วของมัน
ครับ เอาครับโอเคครับพ่อประมาณนี้ครับ
พิษที่น่ะ
ครับขอบคุณครับ นี่ครับเบิ้ง บักเทิกเหมาะๆครับ
เออค่อยรอสามปีสามปี
สามปีครับตัวนี้นะครับ
สูงร้อยห้าสิบ
นี่ครับ สูงประมาณเมตรสี่สิบนะครับเด้อตัวนี้นะครับบักเทิก
สี่สิบเก้า
นี่ครับหน้าตาลำโตอันนี้ช่วงท้ายเพื่อนเปิดราคาไปใช้พอบักเทิกเข้า
ราคาไว้เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ต่อรองได้
นี่ครับเจ็ดหมื่นบาทต่อรองได้เพื่อนว่านี่ครับ
สามปีหน้าตาดีลูกเงินลูกไทย
สามปี ขาแข็งดีนี่ครับ
เออลูกเงินลูกไทย
นี่ครับ อืมนี่ครับเอาหน้าตาดีนี่ครับ
เรียบยางงามเบิด
โอ้ลำตัวลำตัวยาวครับตัวนี้แต่ความยาว ขาแข็งดีนี่ครับเบิ้งลึงเบิ้งเบิ้งขาเพิ่นแบบลำโตแต่ความยาวเพิ่นแบบกล้วยสามปี นี่ครับ
ก็ยังพอได้กินหัวอาหาร
กล้วยยังไม่ได้กินหัวอาหารอันนี้ถ่ายเพิ่น
ยังยังยังว่ากิน
กับกกหางไข่เสมอดี
เออ
นี่ครับขาแข็ง
นี่โอเคเลย
นี่ครับอืมยังไม่ได้กินอาหารเสริม นี่ครับ เอานี่ครับบักเทือกเพื่อมีท่านได้มากมาพอเนาะนี่ครับหน้าตาเพิ่น
หน้าตาดีตาเตียบเกียบจับ
กล้วยสามปี นี่ครับ หน้าตาเพิ่นเอานี่ครับ
ตาเตียบเกียบจับ
หน้าตาขาแข็งฝากเบอร์โทรไว้ในพ่อ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
ห้าสี่หกสอง
ห้าสี่หกสองนี่ครับเอาต่อรองเอานะครับท่านใดเพื่อมีท่านใดสนใจนะครับ เอาประมาณนี้ครับเด้อบักเทิกเข้าก็ได้นะครับ นะครับพ่อเพิ่นเจ้าของเพิ่นนะครับ เจ็ดสิบเพิ่นว่าครับผมครับ
ลูกลูกแม่
เอานะครับเบิ้งโคมแม่ลูกเปิดราคาไว้เท่าไหร่นะครับ
ห้าเก้าครับผม
ห้าสิบเก้านี่ครับ ลูกกับลูกตัวแม่ นี่ครับแม่เพิ่นม่านเจ็ดเดือนเนาะครับนี่
แม่เพิ่นสิประมาณสามเดือน
ประมาณสามเดือนเนาะนี่ครับห้าสิบเก้า
ยืมยืมไม่วัดยังร้อยร้อยยังร้อยบ่
ร้อยสิบพอนี่ครับเอาเบิ้งแม่นี่ก่อนนี่ครับ แม่ลูกห้าสิบเก้านะครับเนาะ นี่ครับห้าสิบเก้าอันนี้ถ่ายแม่เพื่อน อันนี้ลูกลูกตัวแม่ นี่ครับลูกตัวแม่นะครับหน้าตาขาแข็งดี ลูกตัวเมียครับในท้องอีกสามเดือน นะครับผสมตัวไว้ได้สามเดือนเพิ่นว่านะครับลำตัวขาแข็งซื้อสองได้สามเพิ่นว่า <laughs> นี่ครับ อันนี้ถ่ายแม่จะเบิ่งลำตัวแม่เพิ่นจังหน่อยนะครับ ลำตัวแม่แม่นี่ก็สูงประมาณเมตรสามสิบบวกอยู่ครับนี่ครับ ลำตัวหน้าตาขาแข็งนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งหน้าตาอีกรอบนึงครับ
ร้อยสามสิบบวกเนาะ
ร้อยสามห้า
ร้อยสามสิบบวกครับหน้าตาเพิ่นลูกที่ใดในท้องครับนี่ แน่ใจบ่ประมาณสาม
ลูกสามคือสิอยู่ในท้องครับ
นี่ครับหน้าตาเพิ่น ครับหน้าตาขาแข็งเล็บเกิดใส่ได้อยู่นี่ครับหน้าตา นี่ครับอย่ามาฝรั่งอีก <laughs> บ่อยๆเลยนี่ครับ
ถ้าสนใจติดต่ออะไรเด้อครับ
<laughs> นี่ครับ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดแปดเก้า
แปดแปดเก้า
แปดสองสามหก
แปดสองสามหก
ครับผม
อยู่ตะการเท่า
อยู่สีใหม่ครับ
สีเมืองไง
ครับผม
เอาโอเคครับโอเค <laughs> อยู่ส่วนเดียวกันเอาสีเมืองใหม่ครับขอบคุณครับนี่ครับเอาแม่ลูกเหมาะๆเลย เอาแม่ลูกอีกคมหนึ่งครับสี่สิบเก้านะพ่อนี่ครับคมนี่สี่หมื่นเก้าลูกโต ตัวแม่
ตัวแม่
นี่ครับลูกตัวแม่ให้กัน ปุยๆเลยลูกก็ได้ลูกเพิ่นจักเดือนละพ่อแบบนี้
เจ็ดเดือน
ประมาณเจ็ดเดือนแม่เพิ่นผสมยังครับ
สมเลย
สมแล้ว ก็ยังบ่รับประกันนะพ่อเนาะในท้องก็ได้แต่จักเดือนนอนในท้องเพิ่น
สามเดือนสี่เดือน
ประมาณสามสี่เดือนเท่ากันนะครับแม่ลูกสี่สิบเก้า นะครับโคมนี่นะครับแม่ก็สูงประมาณเมตรสามสิบเพื่อกันนะครับหน้าตาแม่เพิ่น
เรื่องไงดอก
แต่ว่าบ่มีเบอร์โทรเนาะพ่อเนาะ
บัว
นะครับอยู่อำเภอใดล่ะพ่อ
อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่
ศรีเมืองใหม่เฮานะครับโคมนี่สี่สิบเก้านะครับหน้าตาลูกเพิ่นลูกตัวแม่นะครับแม่ลูกขาแข็งดีนะครับครับหน้าตาแม่เพิ่น
เป็นหนัง
นะครับแม่ลูกสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับโคมนี่นะครับได้เบิ่งถ่ายแม่เพิ่นแต่ว่าพ่อเพิ่นมีเบอร์โทรครับเด้อนี่ครับ ถ่ายอัปเดตฝากพี่ฝากน้องนะครับลำตัวหน้าตา สี่หมื่นเก้าพันบาทนมดีนมซีนะครับ อันนี้ถ่ายเพิ่น อันนี้กกค้างช่วงถ่ายใจเย็นเล็กข้างหลังนะครับ เต้านมก็ดีครับเต้านมซี นะครับพวกหางช่วงถ่ายสั้นหลังนะครับ เอาตัวนี้ลูกเพิ่น ครับประมาณนี้ครับเด้อพ่อเพิ่นมีเบอร์โทรครับครับขอบคุณครับ นี่ครับอัปเดตราคาแม่สาวน้อยอีกครับนี่ครับแม่สาวน้อยนะครับสูงประมาณเมตร ยี่สิบห้าบวกครับตัวนี้นะครับ ทั้งสองเลยนะครับหน้าตาเพิ่น ตัวแรกนี่เท่าไหร่พอ ราคาเท่าไหร่ครับตัวแรกเขา
เจ็ดพัน
สองเจ็ด นี่ครับสองหมื่นเจ็ดพันบาท นี่ครับโอ้นี่ครับแม่สาวน้อยสองหมื่นเจ็ดพันบาท ควายนี่จะปีละพอแน่เบิ่งลักษณะมัน ปีบ่ ประมาณปีหน่อยๆนะครับควายตัวละปีหน่อยๆสองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ท่านไหนที่ตามหาควายบ่แพงแห้งครับเอาไปเลี้ยงนะครับสองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ หน้าตาขาแข็งนะครับ ควายหน่อยนาเลี้ยงสองหมื่นเจ็ดแม่สาวหน่อยปีปลายๆนะพ่อเนาะตัวนี้นะครับหน้าตา แต่ละตัวราคาเดียวกันเลยป่ะพ่อ ราคาราคาเดียวกันเลยนะครับ สองตัวนี่แม่สาวทั้งสองเลยนะครับเดี๋ยวเบิ่งลำตัวช่วงท้ายมันจักหน่อยนะพ่อนะครับ นี่ลำตัวอีกด้านหนึ่งนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับแม่สาวน้อยนะครับกกค้างช่วงท้ายเพื่อน เหมาะพ่อเลี้ยงนะครับราคาเบาๆนะครับ แต่ละตัวก็สูงเมตรยี่สิบบวกขึ้นยี่สิบห้านะครับลำตัว นะครับแต่ละตัว พ่อมีเบอร์โทรป่ะครับ มีเบอร์ติดต่อป่ะพ่อ บ่มีนะพ่อเนาะอยู่อำเภอใดครับ
นี่เข้าบ้านเนี่ย
อ๋ออยู่ตะการเฮา เอาครับขอบคุณครับพ่อนะครับ แม่สาวน้อยเหมาะๆเลยนะครับ นี่ครับเบิ่งอีกแม่หนึ่งของพ่อเพื่อนแต่ว่าบ่มีเบอร์โทรครับเลือสามสิบสองพ่อว่านะครับสูงประมาณเมตรสามสิบได้อยู่ตัวนี้นะครับสามหมื่นสองพันบาทนะครับตัวนี้แม่แยกลูกเพิ่นว่านะครับสามหมื่นสองพันบาทนะครับอัปเดตราคาฝากพี่ฝากน้องนะครับสามสิบสอง อันนี้ถ่ายเพื่อนตัวนี้มีอายุขึ้นมาได้ยักหน่อย นะครับเป็นตัวแม่กันนะครับโคค้างเครื่องถ่าย สามหมื่นสองพันบาทครับตัวนี้แม่นี่นะครับ นี่ครับสามสิบสองนะครับหน้าตาเพื่อน นะครับอืม ยังไง สามหมื่นสองพันบาทนะครับขาแข็ง เรียบเพื่อนนะครับ เรียบหน้าเรียบหลังเอา ประมาณนี้ครับเลือกตัวนี้ก็ได้นะครับเบอร์โทรเพื่อนพอเพื่อนบ่มีครับขอบคุณครับ เอานี่ครับเบิ้งรอๆอีกจักตัวนี่ครับ เปิดราคาไปหกหมื่นพอดี ควายจักปีแล้วครับนี่ สองปีกว่าๆนี่ครับหน้าตา หกหมื่นบาทเป็นราคาห้องไว้ครับ ออกข้อหน้าเอิกนี่ครับขาแข็งเล็บนะครับเล็บดีครับหน้าตา สองปีกว่านี่ครับตัวนี้เดี๋ยวเบิ้งลำโตเพิ่นนี่ครับลำโตดีครับตัวนี้เปิดราคาไปหกหมื่นบาทพอดีนี่ครับลำโต สูงประมาณเมตรหน่อยเกือบเมตรสี่สิบอยู่ครับตัวนี้นะครับควายสองปีสิใหญ่ได้อีกอยู่นี่ครับหน้าตา ลำโตนี่ครับอืมนี่ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนี่ครับลำโตเพิ่นเนื้อหนังดี นี่ครับไข่เพิ่น กกหางช่วงท้ายไข่ นี่ครับ อ๋อนี่ครับเพื่อมีท่านใดสนใจนะครับเนาะนี่ครับฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สองแปดครับ
ห้าสองแปด
หกหนึ่งสองห้า
เจ็ดหนึ่งสองห้า
หกหนึ่งสองห้า
หกหนึ่งสองห้าอำเภอใดเนาะครับ
สีเมืองใหม่
สีเมืองใหม่เฮานี่ครับเพื่อมีท่านใดมักนี่ครับบักเทิกตัวนี้นะครับหกหมื่นบาทเป็นห้องไว้เอาครับขอบคุณครับนี่ครับ นี่ครับเบิ้งกล้วยเผือกนำนี่ครับ เป็นแม่ แม่ม่านอยู่บ่พ่อ
มาม่านอยู่
ม่านจักเดือนครับเพิ่นว่า
โอ้ยห้าหกเดือน
ห้าหกเดือนนะครับแม่ม่านเปิดราคาไปเท่าไหร่พ่อ
หกหกหมื่นสี่
หกสิบสี่นี่ครับลำโตเพิ่นแต่ความยาว นี่ครับม่านหกเดือนห้าหกเดือนเพิ่นว่า ราคาหกสิบสี่ นี่ครับถ่ายเพิ่น อันนี้โคกค้างช่วงท้าย เต่านมซีนะครับ
เปิดสวยเย็นจังได
นะครับ ถ่ายมุ่นกันเรื่องเลย บ้านหาหกเดือนเพิ่นว่านี่ครับเปิดราคาหกสิบสี่ นี่ครับต่อรองได้นี่ครับลูกที่ใดในท้องพ่อนี่
ลูกที่สาม
ลูกที่สามในท้องนะครับลำตัวดีนี่ครับสูง
สวยสวย
ประมาณเมตรสามสิบห้าบวกกันนะครับได้เบิ่งหน้าตาเพิ่นจังหน่อย นะครับ ครับหน้าตาเพิ่น หางดอกอีหลีนะครับตัวนี้นะครับกล้วยเผือกนะครับว่องเขางามดีครับหน้าตา โอ้ความหนาความเลือกดีครับตัวนี้นี่ครับ นะครับขาแข็งเรียบเพิ่น นะครับเรียบ เรียบเรียบดีนะครับหน้าตา นะครับ <laughs> ม่านหกเดือน นี่ครับเอาหาหกเดือน นะครับหน้าตาเพิ่น เอา พ่อฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดสามแปดสาม
แปดสามแปดสาม
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ดนะครับอยู่ตะการบ่พ่อ ตะการเฮานี่ครับเอาท่านใดสนใจนี่ครับกล้วยเผือกตัวนี้นะครับอยู่ตะการพ่อเพิ่นว่านี่ครับลำตัวหน้าตา เอาครับประมาณนี้ครับเด้อครับขอบคุณครับพ่อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ บรรยากาศช่วงท้ายๆเฮานะครับคลิปควายเฮามื้อนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็มาเลือกซื้อเลือกหาหลายอยู่ครับนะครับ เอาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ